พุทธศักราช 2450 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งที่สอง เพื่อรักษาพระวรกายตามคำแนะนำของแพทย์ประจำพระองค์ เรื่องราวตลอด 225 วัน ขณะประทับในต่างแดน ได้ถูกถ่ายทอดผ่านบทพระราชนิพนธ์ไกลบ้านอันทรงคุณค่า แม้ว่าเวลาจะผ่านมาถึง 100 ปี ร่วมย้อนรอยเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเมื่อ 100 ปีที่ผ่านมา และเปิดบันทึกประวัติศาสตร์หน้าสำคัญ ที่มีความหมายต่อการดำรงอยู่ของชาติไทย ในสารคดีชุด100 ปีไกลบ้าน ตามเสด็จพระพุทธเจ้าหลวง
สยามประเทศต้องเผชิญกับศึกหนักและภัยคุกคามจากมหาอำนาจยุโรปรอบด้านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับที่จะฝ่าฟันมรสุมครั้งนั้นไปได้ พระองค์ต้องทรงงานหนักตลอดพระชนชีพของพระองค์นะครับเพื่อที่จะปฏิรูปบ้านเมืองให้เข้าสู่สยามยุคใหม่เพื่อที่จะไม่ให้ชาติตะวันตกนั้นมาดูแคลนว่าสยามของเราล้าหลังและจะยกเป็นข้ออ้างเข้ามายึดเราไปเป็นเมืองขึ้นครับ เราจะมาร่วมกันย้อนรอยประวัติศาสตร์การปฏิรูปสยามใหม่ในแผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวงที่ทำให้คนไทยของเรามีเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
หลังสยามสิ้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ล่วงเข้าสู่แผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 มหาอำนาจตะวันตกยังเดินหน้าล่าอาณานิคมอย่างไม่ลดละ นี่คือปัญหาอันท้าทายยิ่งสำหรับพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ที่เพิ่งเสด็จขึ้นครองราชย์ด้วยพระชนมายุเพียง 15 พรรษา
จากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเรามีพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ซึ่งมีพระปรีชาสามารถแล้วก็ เรียกว่าพระสติปัญญาเนี่ยเรียกว่าทัดเทียมกับพระราชบิดาเลย เพราะฉะนั้นสามารถที่จะดำเนินนโยบาย วิเทโสบายของประเทศสยามเนี่ยต่อไปจากรัชกาลที่ 4 ได้อย่างไม่ติดขัดเลย แต่ตอนสมัยรัชกาลที่ 5 นั้นทุกอย่างบีบคั้นมากกว่าสมัยรัชกาลที่ 4 เพราะว่าลักษณะของโลกาภิวัตน์ที่เราได้ก้าวเข้าไปด้วยสนธิสัญญาบาวริงในปี 2398 นั้นน่ะเริ่มออกฤทธิ์
3 ปีหลังเสด็จขึ้นครองราชย์พระองค์ได้เสด็จไปเยือนเพื่อนบ้านที่ตกเป็นเมืองขึ้นของมหาอำนาจอย่างอังกฤษและฮอลแลนด์เพื่อทรงศึกษาแบบอย่างการพัฒนาด้านต่างๆ การเปิดโลกทัศน์ใหม่ของพระองค์ครั้งนั้นเองเป็นจุดเริ่มต้นการปฏิรูปสยามในเวลาต่อมา
การเสด็จประพาสต่างประเทศของรัชกาลที่ 5 นั้นมีตั้งแต่ต้นรัชกาลจนกระทั่งถึงปลายรัชกาลนะครับ เสด็จทั้งใน เอเชียเองคือบรรดาเมืองขึ้นของ ฝรั่งตะวันตกอย่างกรณีของ สิงคโปร์ก็ดี เกาะชวาก็ดี หรือว่าอินเดียนะครับอันนี้เป็นช่วงต้นรัชกาลแล้วตอนหลังเราก็จะคุ้นเคยกับการเสด็จประพาสยุโรปของพระองค์ท่านในปีพ.ศ. 2440 กับ 2450 นะครับ แต่ในแง่ของผมเนี่ยในแง่ของวิชาประวัติศาสตร์เนี่ย การเสด็จครั้งแรกสองครั้งนะครับ ในตอน ต้นรัชกาลนั้นสำคัญมาก เพราะเป็นที่มาของการปฏิรูป การปกครองแผ่นดินสยาม
ครั้งแรกของการเสด็จเยือนต่างประเทศ คือสิงคโปร์และชวา กว่า1 เดือน พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นแบบอย่างการพัฒนาบ้านเมืองหลากหลายด้าน1 ปีถัดมา พระองค์เสด็จเยือนอินเดีย ศูนย์กลางอาณานิคมของอังกฤษในเอเชียใต้ ที่นั่นมีความสำคัญเช่นไรต่อการเสด็จไปนานกว่า3 เดือน
ถ้าสรุปง่ายๆก็คือว่าไปดูว่าเขาฝรั่งเขาปกครองคนประเทศที่เข้ามายึดครองยังไง นะคะเขามีสถาบันอะไรบ้างแล้วเขาจัดระบบเศรษฐกิจยังไงที่เพราะว่าที่จริงแล้วอาณานิคมที่เข้ามาปกครองก็คือว่าเขาก็จะมาสร้างระบบที่เขาจะสามารถดึงเอาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกลับไป ใช่ไหมคะ รัฐไทยก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานนี้ว่าเราจะทำบริหารจัดการยังไงที่ให้รัฐเนี่ยสามารถจะได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากเนี่ย ผืนดินอันอุดมสมบูรณ์แล้วเราจะต้องใช้คนประเภทไหนเราควรจะต้องมีองค์กรประเภทใดบ้างนะคะก็ตอบคำถามของคุณก็คือใช่ก็คือไปดูวิธีการจัดระเบียบรูปแบบการปกครองเพื่อที่จะบริหารจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ
หลังการเสด็จเยือนเพื่อนบ้านทั้งสองครั้ง สยามก็เริ่มก้าวสู่การเปลี่ยนแปลง มีหลายสิ่งเกิดขึ้นใหม่ในสังคม พระองค์โปรดให้ข้าราชการขุนนางและฝ่ายในเปลี่ยนการแต่งกายตามแบบสากลมากขึ้น รวมทั้งชุดราชาแพทเทิร์นหรือที่หลายคนคุ้นหูในชื่อชุดราชปะแตนก็เกิดขึ้นในช่วงนี้เช่นกัน กระทั่งทรงเจริญพระชนมายุครบ 20 พรรษาในปี 2416 พระองค์ทรงประกอบพิธีบรมราชาภิเษกอีกครั้งหนึ่ง เป็นไหนว่าทรงพร้อมเป็นผู้นำที่มีพระราชอำนาจอย่างสมบูรณ์และพร้อมนำพาสยามสู่การเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนอีกต่อไป
เราตั้งใจอธิษฐานว่า เราจะกระทำการจนเต็มกำลังอย่างที่สุด ที่จะให้กรุงสยามเป็นประเทศอันหนึ่ง ซึ่งมีอิสรภาพและความเจริญ
พระองค์ทรงเป็นผู้นำกลุ่มสยามหนุ่มหรือยังสยามซึ่งมีเจ้านายและขุนนางรุ่นใหม่ที่มีหัวก้าวหน้าร่วมกันบุกเบิกปฏิรูปเมืองสยามไปสู่ความทันสมัยอย่างรวดเร็ว สิ่งหนึ่งซึ่งเริ่มมองเห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็นสยามใหม่ คือการยกเลิกธรรมเนียมบางอย่างที่โบราณล้าสมัยเช่นการหมอบคลานเข้าเฝ้า และที่สำคัญการเลิกทาสก็เริ่มขึ้นในช่วงนี้
คือเรื่องเลิกทาสเนี่ยมีเหตุผล สำคัญ3ด้านนะครับในด้าน การต่างประเทศเนี่ยเพื่อที่จะให้ มหาอำนาจเขาเคารพเราว่าเราไม่ได้เหยียดคนลงเป็นทาสซึ่งอันนี้ท่านเห็นตั้งแต่วันที่ท่านขึ้นครองราชย์แล้วเพราะท่านมีการศึกษาแบบฝรั่ง อันที่สองเนี่ยนะครับเป็นเหตุผลในทางด้าน การเกษตรกรรมเพราะว่าแรงงานเนี่ย มันอยู่ในมือของขุนนาง ขุนนางก็ ใช้ไปในทางที่ตนเองต้องการ ประชาชนก็ทำงานเฉพาะเท่าที่มีคนใช้ให้ทำถ้าปล่อยลูกทาสออกไป เขาก็จะทำงานตามที่เขาอยากทำ เพราะฉะนั้นผลผลิตก็เพิ่มขึ้นเราจะเห็นได้ว่าท่านตัดคูคลองนะครับคลองรังสิต ที่เราเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ขยาย กิจการทำนาออกไปมากมาย ถ้าหากว่ายังเป็นทาสอยู่แบบเดิมเนี่ย คนที่เป็นอิสระมีน้อยมันก็ไม่มีใครอยากทำนานะครับ อันนี้เป็นเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจนะฮะ เหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือเหตุผลทางด้านที่เราเรียกกันว่าทางด้านกฎหมาย นะฮะนั่นก็คือว่า เพื่อที่จะให้หลักที่บอกว่าทุกคนเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายเนี่ยเป็นไปได้จริง เพราะฉะนั้น ท่านก็เลิกทาสเพื่อให้ทาสเนี่ยเขาสามารถที่จะมีสิทธิ์ มีเสรีภาพ แบบเดียวกันกับที่โลกตะวันตกเขานิยมกัน ในขณะเดียวกันท่านก็เล็งเห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีการศึกษา นะครับอยากจะให้คนไทยเนี่ยมีการศึกษาแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำต่อมาก็คือปฏิรูปการศึกษาทำให้พวกทาสเนี่ยเขามีการศึกษาแล้วก็สามารถเข้ารับราชการสามารถมีตำแหน่งไต่เต้ากันต่อมา
ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การปฏิรูประบบจัดเก็บภาษีครั้งใหญ่ โดยจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เงินภาษีรั่วไหลไปตกอยู่กับคนบางกลุ่มเหมือนที่ผ่านมา
ตอนที่พระองค์ท่านสร้างตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้นมาเนี่ยนะคะ